สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ นางกำลังไป งานเจสี่กับพี่น้องเพิ่นโทรมาเอิ้นไปกินอันต้มน้องงัว อาบน้ำเขาก็แล้วกำลังสิไป แล้วก็ป้าบอกก็กำลังกินข้าวแล้วไปพ้อกันอยู่บ้านเจสี่นะคะ สวัสดีค่ะมาถึงบ้านเจสี่โอ้ย
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะ
ย่างกับไรบ่สร้าง
คือมาใส่ชุดดำใส่ซูมานี่นะ
อุ่นสุเยี่ยมมาลากันยังใส่สีดำอีกเลย
พูดมีแต่ผู้ชุดดำ
เอานี่กระดำ
อะไรนะก็ลายขาวดำอันนี้ก็
ขาวดำนี่ก็
นัดกันบ่ มาเธอเลยสาว
น้องใหญ่ กูนึกว่ามึงขึ้นมาแล้วก็เลยเบอร์
กูอาบน้ำแล้วกูก็
เอ้า ของฝากเมื่อ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ได้ของฝากแล้วก็เมื่อ
ได้แล้ว ได้แล้วก็เมื่อ
อืม
มาคอยเอิ้นมาเอาโคก
ไหล
โอ้
ซื่อๆสิแต่งตัวสวย
ย
อืม
ขนาดนี้ ทำหน้าให้มันฟินๆหน่อย ความรู้สึกบ่ได้ถึงต่ำ
แทบใจ
บ่ได้ต่ำแต่เฮิง
อืม
มา อ้อม
ขอบคุณนะคะพี่นายอุปดีเลยค่ะ
ที่เราเห็นนั่น ที่เราฝากพกมาให้ก็เห็นปกติก็เคยอยู่ครัวเฮ็ดกินผู้เดียว
ก็
อืม
ได้ไปแล้วก็ไปเฮ็
เรื่องพกให้
เอาข้าวนั่น
ดกินผู้เดียวอยู่ครัวพุ่นจ้า
ยอมกินเด้อมื้อนี้นะข้าวมีแต่ข้าวดิบ
<laughs> ได้พี่น้องเอ้ยเราก็มานะจ๊ะ
กินแต่ต้มน่องง่วนน่ะหลาย
สวัสดีค่ะ
จ้า มากินต้มน่องงัวพี่น้องเอ้ย
ๆ สำหรับคลิปข้าวกะสิ
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้จ้า
ไปใส่แบบนี้มาฮอดว่าไปเป็นบ้าเนาะ
จะเป็นอะไรบ่ได้ตื่นมักนาวบ่เท่าไหร่
ใส่โคกใหม่
มาจ้าพี่น้องเอ้ย
ใส่โคกจะได้พี่ไอ้
น้องงัวนะจ้าวันนี้ก็ได้
แช่น้ำอยู่
เขาอยู่พ่อกันกินอยู่บ่
เนาะ
ต้องแช่น้ำ
บ่ สำหรับข่อยผู้
ต้องแช่น้ำก็ติ
แพ้แล้ววะ
แต่จ้าโคก
ต้มน้องงัวจ้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ยขี่รถไก่ทางมาเพราะว่างัวเขาได้ลูกแล้วไปโจกเอา
หัวเข้าลงหัวมึง
แซ่บแซ่บ
งัวเขาอย่าจ้ำ
โอ้โคกก็จะ
เป็นหยัง
ห้ามจ้ำน้องงัวนะ
เอาพลัง
จำเลยได้เมื่อกี้
บ่ให้จ้ำ
อืมบ่เจ้าเลย
แม่นบอก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮากับเพิ่งรู้คาร่ำเฮาบ่เข้าใจว่ามันคาร่ำนะเว้าให้ฟังเนี่ยมันคาร่ำแบบใด แบบ
มันเป็นเพราะมันบ่แพ้บ่ฟื้น
อืม
อ๋อ
เพิ่นว่าห้ามจ้ำก็คือห้ามจ้ำ
เฮาเฮ็ดเฮาจำเมื่อกี้นะเฮาเช็ดจังได๋
เดี๋ยวเลย
กระเพาะฮะ
กระเพาะจดเอา
โทษนะ
อืม
กินสักกันนี่นะจังตอบ
อันนี้ให้จ้ำอยากจ้ำแต่บ่ให้จ้ำอยากจ้ำอยากจ้ำเนาะ
น้ำจำทุกอย่าง
จำทุกอย่างข่อยนะ ถ้าทำมันต้องเขามันต้องอย่าจำน้ำก่อนเอาเข้าปาก
มันจะเขาเนื้อเขาน้ำบ่
อืมอืม
เปิดพยาคารจะไปนี่กินก่อนเด้อพี่น้อง
แล้วนี่พนักงานมาบอก
แล้วจุดกินแล้ว
กินแล้วแล้วนอนแล้ว
อาหารแน่น่ะ ไปมือแน่เขา หุ้มใบ ขลัมนะก็ได้
คารามอีกแล้ว
มันกับพ่อนที่ล่ะ
เกือบจำอีกละ
ก็บอกให้เฮ็ดง่ายมืออะไรของเขา
ขาล่ำกับล่าฟ้อนที่ล่ะ
ปีนี้ก็จะได้กินน้องงัวพี่น้องเอ้ย
มามาด้วยจ้า
จะแบบว่ามืออยากแห้งได้จังเลยไปซื้อ
งัวเธอหลายแต่มันบ่ออกบ่ด้วย
อ๋อคือทำไปกินน้ำเขา
อืม
อันกันน้องว่าอำลาให้พี่น้องรัดชื่อเขาอันมาค่ะเขาอันไปเลี้ยงงัวมาแล้วรัดชื่อ
ครับ อยู่ในตลาดนี่500เขาก็สิซื้อเขาว่าสิเอา500 เขาว่าขายเขา 500เขาว่า
กูมาแล้วเขายุ่มๆเพราะว่า 500ก็สิเอา
อืม เขาเพื่อมีเอามาขายอยู่
ว่ามันอีกโดนจะเอาลูกอ่ะ
โอ้ยเขาก็ต้องปีแย่งได้สิเจิง
ยังหน่อยรอ
เพิ่นจะไปฝึกให้มันเกลียว
เพิ่นน้องว่าอะไรอยากเข้ามา
ไปฝึกงัว
น้องว่าก็ไข่บดแดงคือ
ใส่ใบบ่
จะบ่มักบอกจะจ้ำ
อย่าจับ น้องอีนี่แหละ
อารามบ่
จะบ่มักไปอีเลิศบอก
คนจับพี่ น้องว่ามันจะไปรู้นะ
เออแม่สิซ้อนขนาดนั้นสิบ่ได้
เขาก็อ้อมจะไปอีกเลิศน้องว่านั่น มันกัดข้าวก่อน
หอมหอยเนาะไปอยู่เด้อก็แซ่บ
บ่จ้ำพี่น้องเอ้ยคันที่คุยก็ยังบ่อิ่ม
สด
เอาจด
สดบ่
เอาให้สด
บัดสดเพิ่นเบิดไว้บัดนี้
อืม
ก็กินไปแล้ว
อืม แซ่บ มากะซามันน่ะพี่น้อง
มากห้ากล้วยมัน
ดีแต่มันบ่ตกขี้ดินนะเขาผ่านเนาะ
โต๊ะอยู่ไหน
ตกอยู่บ่
โต๊ะหาคนไม่กินมีแต่กินเนื้อน้อยหนึ่ง
เอาละ
มันยังไม่แล้วมันแห้งขึ้นไปแล้วมันก็
งัวอีดับมันไม่ได้บ่
อีดำได้
เพราะอีตัวตีวันน้องมันนะ
เดี๋ยวมันจะออกมืออะไร เพราะว่าที่สิอยากออกกลางคืน
บ่โดนดอกเขาว่า
เลือดหนาหนาจะได้
ว่า ไม่ซื้อบ่
แม่นึงนะแม่ซื้อแม่นึงนะลูกตายปีไก่เด้มาอีกแล้ว
เออ
ลูกมัน ไปอยู่ข้างน้อง ลูกนั้นตกน้ำ
แห้ง
คุณกันไปกินข้าวก็ไม่ง่ายก็สิเลย
เป็นหยัง
อะไร
มันจะหมดกับข้าวกินข้าวก็ไม่ง่ายก็สิบ่ได้คุณบ่แล้ว
แค่เห็นอะไรขึ้นมาแล้วก็อดเอาจนพอละ
มันปวดค่ะ
แล้วไปเอาปลาใส่
ฮะ
ไปเอาปลาใส่
นี่น้องเหรอ
ตัวนี้คือเป็นยัง
ไม่ว่าจะกราบปลาซิวบ่เห็นมองปลาซิว ปลาซิวมันตัวง่าย
มาทอดน้ำมันอยู่ทอดแซ่บนะ
อืม
ทอดปลาซิว
ปลาซิวซิวไข่นะ
ที่ระบาดนะ
ที่ในหน้าตัวนึงเนาะ
ได้แล้วมาทอดเป็น
อะไรต้องขาย
เอาไปด้วย
นี่เหรอเด้อ
มันโซที่มันตากแห้งมาเลย
เปียกๆนี่แหละ
เปียกเลยมีทอดมาเลย
แซ่บเนาะ
มันเห็ดผู้เดียวมันปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับเห็ดอันนั้นเห็ดอันนี้
เดี๋ยวมันจะกินนะ
ไป
คุณ
พวกไปเห็ดไว้
ลกกาลกกุ้ง
จะซุ่มอยู่ใน ครัวเนาะ
ลกกาลกบุก เห็ดยังไปเบิด
เราเห็นง่าย
เห็ดมาลกกาทอดสูตร แป๊บเดียว
เห็นง่ายหลายอาหารเหรอ
คูณสิได้
คูณ
โอ้ยคูณนะ
มันเป็นเซลล์
เนาะ มันเห็ดไว้
ขายพัก แต่ว่าตอนนี้มันวางมันขึ้นมามันงานหนัง
เซลล์ขายกันกับไปต่อเลย
อ๋อที่ขึ้นมาแล้ว
ใจอยู่ถ้าจะเกี่ยวเขาแล้วยังสิลง
ลืมถาม ลืมถามมันเราอยู่บริษัทเดียวกัน นิวสตาร์
เท่าเนาะทุกไปแต่ละมือ
มันไม่แต่ผู้ชายเลยเนาะ
เราจะได้ขาย
เรื่องหนึ่งเนาะ
เป็นเจ้าจังว่าเก่ง
มันต้องเว้าเป็นมันต้องปากหวานเว้าเป็น
อันได้โอกาสได้นวดนะ มีสิทธิ์
ต้องหวาดล้อม
ว่าวเขาตรงวานรอบพัน
แต่ว่าเขา
เครื่องเลย800
เขาก็ไม่อบรมนะ
เครื่องน้ำกับ มาขาย3,800ตอนนี้จะมาขึ้นแล้วจะ
3,800
จะอยู่นานเป็นปี แล้วไปจากไปต่อ
เดี๋ยวนี้จะเป็นระบบเลยขายหมากไม้
มันก็เป็นเซลล์คือกันนะ มันก็ขายได้เยอะ
แล้วต้อมมันนะผมมาขายมากไม่แล้ว
อยากจะเราไปได้ครับ
รถล็อกขายเนี่ยเลย
โอ้ลงทุนเอง
โรงเรียน
ตะวัน
มาแล้วมาอะไร
ลงทุนกัน
เขาอบรมให้บอก
เขากล้าเนาะ
เขาอบรม
ก่อนไปงานเขาต้องอบรมนะ
อบรมสอนที่นวดสอนวิธีว่า
ไม่ได้
ระดับอาจารย์เคยผ่านมาว่าจะ พอ
กูนะครับมันมากงานขายแบบ ถามว่า
สู่คนเนาะ
แบบว่า
เขาเก่งนะ
เขาแบบลงเทือเขาไปจ้างแล้วเขาบอกขายนี่มีแบบรู้สึกใจเสียแบบ จอยอย่างเดียวแบบ
ตอนแรกเขาไปกับไม่เป็นเที่ยวเขาก็ไม่ได้ว่าไปขาย
เซลล์เขา
วาดรอบไปเว่าจนเขาสนใจคุณ
มีเทคนิคของเขาว่า
เนี่ย
พยายามเจอมึงมันสนใจแน่นอนนึงนะ มันเซ็ต
นั่งอยู่ด้วยครับ
นะ
กินมันไม่ใช่ครับ เอาอย่างเหรอ
ยาแล้ว
เพราะว่าน้องงัวนั่น เบิดเบิดหามาเติมบ่ได้ <laughs> มันคือแกงน้องไม้ เมื่อในถั่วจะได้เติม
เบิดแล้วเบิดเลยบ่
มันจะแบบ
จับขนาด
แต่ได้กูชื่อปะเมื่อกว่าเทียงเขาละ
ก็ชื่อได้ชื่อแท้เขาอ่ะใจพึก
เกี่ยงตับ
อย่างนั้นว่าก็ได้ เกียบนะจ๊ะ
ฮะ
อร่อยเจาะๆจ้ะพี่น้องเอ้ย มันมีเห็นอะไรมีออมกับส่วนแล้วมียังอีกเห็น
มาตะเวนปุ๊
ย่างกินไม่ได้ปะ
จักเลย ผมเห็นเขานั่น อ้อม อ้อมกับอันนี้เขาเอิ้นว่าส่วนเนาะ อ้อมกับจังนะ
เจ้าแค่
ใช่
แต่อยู่กรุงเทพนะแต่ยากยาก
เขาพัดบอกกล้ากินได้ของงัวพัดนะ
ข้างข้างเฮ็ดดีๆกับแซ่บทุกคน คืองัวนม ผูกพังมันใหญ่ๆเต็ม
โอ้ยมันจะทาใหญ่ๆเนาะเนาะ
รังกระสานนั่นเนาะ สาว
ออกใหม่ๆก็ว่าไปอยู่เรื่องงัวนม มันออกมันทะลุเทือนมันออกพร้อมกัน ไปเอาไปขายกินน้ำมัน
ก็ได้แม่เหรอเนาะ
ส่วนมากก็ไม่ได้ขายได้เขาเจ้านะจ๊ะ
กินบ่
เอิ้นกันมากิน
ซุ้มกันกัน
พี่น้องกามาฮันนี่ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้สำหรับคนเด้อจ้าขอบคุณนะคะที่ขับเบอร์มาชมนะคะขอบคุณที่มีข้ามโฆษณานะคะ
ค่ะ
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ